ค่ะ สวัสดีค่ะ Ladda pa tour วันนี้จะพาข้ามไปเกาะฝั่งโน้นนะคะ ชื่อ Sandøya เอ้ย เดี๋ยวเราจะข้ามไปนะคะ เดี๋ยวจะชม เราจะได้ชมวิวของเมืองที่นี่เบวิกค่ะ แล้วเราจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามๆของเบวิกนะคะ เบวิกเมืองสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราลงเรือไปก่อน เจ้าของเรือมารับไปค่ะ
Det er i hvert fall vanvittig bra der nå.
ค่ะ เจ้าของเรือมารับค่ะ รับจากฝั่งเบวิกไป
Jeg har jo holdt på å pusse på den båten, jeg.
แล้วเดี๋ยวเราก็จะถอยไป
Båt er det?
เดี๋ยวนะคะ ขอโทษค่ะ เปิดไมค์ก่อน
Kalesjen der
โอเคค่ะ เดี๋ยวนี่เรือเราจะไปโดยเรือสปีดโบ๊ทค่ะ
Helt innerst i Flåsfjorden der.
นี่ข้างหลัง
Som har den svære Furuholmen.
3 คน
Ja, det vet jeg ikke.
Lassen.
นั่งได้หลายคนอยู่ค่ะ
Nei.
Nei.
40 fots Furuholmen.
Hvor mange år du bo i Sandøya?
Hva?
Hvor mange år bo her?
Med samme
Nei, vet jeg ikke.
Du
systemet, med
jeg spør deg.
På øya der?
Du bo i Sande?
Jeg vet ikke hvor mange som bor der.
Det står flere der ute nå som ønsker å se åssen du gjør det.
Ja. นี่ค่ะวิว
De syns det hørtes litt artig ut.
จากเรือลำอื่นๆที่เบวิกค่ะ
Nei, det fungerer bra, det.
ฝั่งโน้นมีคนไทยขายอาหารอยู่ร้านหนึ่งแกจะขายประจำอยู่ทุกซัมเมอร์เลยค่ะ หมดขายไปแล้ว
Da har vi noen kalesjer her òg, tror jeg.
Ja, ja.
นี่ค่ะร้านนี้เป็นร้านขาย
Innerst der
Ja.
พิซซ่าค่ะ
Hallo, Erik.
Ja.
Se hva som ligger i vannet der.
Ja.
Er det plastikk?
Det er plastikk.
Ja, plastikk, ja.
Får du tak i en?
Hæ?
Får du tak i en?
Det er på taket.
Hva faen, jeg må jo...
อันนี้นั่งอยู่กันในเรือกันนะคะ
Skal du bruke det, eller?
นั่งอยู่ในเรือให้คน ขับ
Nei, men faen, du kan ikke la det ligge i vannet, da.
Det er dritt å få i propellen.
Seil. Det er deltidsseil.
ชมวิวต่อค่ะ
Hæ?
Det er deltidsseil.
วิวเบวิก สวย
Ta med bort og hiver i søpla. Hvis ikke det er folk, hvis ikke det ligger folk inn, da.
Hæ?
Ligger ikke folk inn?
Nei.
Ja, da tar vi altså, da tar vi og hiver den i søpla.
ฝั่งเบวิกอยู่
Ja, du hadde noen kalesjer inni her, ja?
Ja,
วิวสวย
det er en som ligger der borte.
Ja.
Jeg ser ikke båten nå.
Nei.
เรือมากมายเบวิกก็เป็นเมืองหนึ่งเมืองท่าน้ำที่ค่ะเรือใหญ่ก็เข้ามาได้ค่ะ แทบทุกเมืองในนอร์เวย์ก็จะเป็นมีท่าเรือแทบทุกเมืองเลยค่ะ เพราะว่าธรรมชาติเขาจะทะเลภูเขาอยู่ประมาณนี้ ซัมเมอร์คนจ ออกเรือกันค่ะ เราจะออกเรือไปเที่ยวกัน พาครอบครัวออกไปเที่ยวกัน ไม่ไกลจากฝั่งเท่าไหร่ไม่ไกลจาก ฝั่งเท่าไหร่เกาะตรงนี้จะมีคนอยู่ช่วงซัมเมอร์
Nå, se på her.
คนอยู่ช่วงซัมเมอร์หรือคนที่อยู่ประจำก็มีค่ะ คลื่นแรงค่ะวันนี้ อยู่บนเรือก็จะกระโดดนิดหน่อยนะคะ
Ja.
วิวก็สวยค่ะจะกระโดดกระโดดนิดหน่อย
Ja.
เพราะมันเป็นคันเรือค่ะ
Hæ?
ใกล้ถึงแล้วค่ะ วิวทะเลกับวิวที่บ้านที่อยู่ริมทะเลก็จะสวยค่ะ สวยมาก
Fjellet.
คนสมัยก่อนจะมีบ้านอยู่ทะเล
Ja.
อยู่ติดทะเลติดแม่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ
Briksa der er bra brikker her, eller?
ก็จะมีเรือข้ามมาจากเรวิกโดยเรือโดยสารก็จะมีอยู่นะคะ เห็นเรืออยู่เรือจอดอยู่ฝั่งโน้นแล้วแต่กำลังจะเราถึงแล้ว เราจะอ้อมไปนิดนึงอ้อมเกาะไปอีกนิดนี่เป็นเรือโดยสารข้ามจากฝั่งเกาะไปฝั่งเกวิกค่ะ สีฟ้าฟ้าที่จอดอยู่นั่นที่เคยบอกให้ดูคลิปก่อนนะคะ เราจะอ้อมเกาะไปฝั่งโน้นค่ะ จะถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ ตรงนี้กั้นไม่ให้ดินพังเอาหินกั้นไว้ไม่ให้ดินพัง ลงมาหาทะเล สันเดยะ
Legge til på samme måten, da.
โบด
Hæ?
Legge longside.
บ้านท่าเรือค่ะ
Ja.
Sandøya เอ้ย มาแล้วเข้ามาแล้วที่จอดเรือลูกค้า ตรงนี้มีเรือใบด้วยค่ะสีแดงเรือใบ
Det er gjestebrygge her òg, jo.
Ja da. Det er flere gjestebrygger.
เวียนหัวนิดนึงก็ดูหน่อยนะคะวิวสวยค่ะ
Og der ligger den der, ja.
Der ligger den.
ลูกค้าจะเอาเรือเทียบฝั่ง
Det er fint òg, det der.
หลังไหนบดอีวันนั่นล่ะ เรือฝั่งแล้วค่ะ Sandøya เอ้ย นี่เราจะขึ้นไปตรงนี้
Year
ขึ้นไอ้สะพานขึ้นไป
År fra 1940?
อุ้ย
49, ja. 74 år. Det verka.
Hæ?
Har du noe kjole med? Det svarte sjøl her.
เราจะขึ้นฝั่งนะคะ
Bare hold den, du, så går og kjører jeg på plass igjen.
Ja.
Bare hvis du bare
Du må ha glid, du må dele kalesja der.
Dele kalesja der, ja.
For å glidelås der. Så må du ha en glidelås til. Og så kan du brette opp. Ja, det kommer der, ikke sant?
ค่ะ บนเกาะนี้นะคะ จะเป็นเกาะเล็กๆ แต่ว่ามีบ้านอยู่หลายหลังเหมือนกัน เพราะบางคนจะอยู่ทั้งปีไม่ใช่อยู่เฉพาะช่วง summer นะคะ บางคนอยู่ทั้งหน้าร้อนหน้าหนาวเลย อย่างสองตายายบ้านนี้เขาก็อยู่กันที่นี่เลยค่ะ อยู่กันที่นี่เลย แล้วก็มีรถนอน มีรถนอนสำหรับว่าพอหน้า summer ก็จะออกเที่ยวกันแล้วค่ะ มีรถนอน รถนอนคันบักใหญ่เลยค่ะ แล้วก็นี่มีเป็นสวนที่เขาทำหน้าโปะหน้า winter ค่ะ ที่มีหิมะเขาก็ปลูกได้ ปลูกผักปลูกอะไรได้ในโรงเรือนเขานี่ ข้างบนก็จะเดินขึ้นไปได้ค่ะ แต่ว่าเราเดินไปไม่ถึง ก็จะมีคนอยู่มากเหมือนกันนะคะ ชมวิวบนเกาะ เห็นไหมคะ ผู้คนก็เยอะแยะเดินเที่ยวพาลูกพาหลานเดินออกกำลังเดินเที่ยวกัน ไปดูเจอแล้วค่ะ เจอรถตัดหญ้าที่ใช้ไม่ต้องใช้คนค่ะ ใช้เป็นรถไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์น้อยๆค่ะ ผู้คนเดินเที่ยวกันค่ะ Hei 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 นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะให้ดูข้างใน คือเขามีบ้านเขามีพื้นที่บริเวณกว้าง เขาไม่ต้องทำอะไรค่ะ เขาใช้ตัวนี้เลย เห็นไหมคะ เขาทำงานเอง พอไปชนขอบเขาก็จะ ถอยออกมาเองโดยอัตโนมัติ เห็นไหมคะ เก่งคนนี้ เห็นไหม เขาจะถอยของเขาเอง ถ้าจะชนอะไรเขาก็จะถอยของเขาเองค่ะ เขาเลาะไปได้หมด ตัดเกลี้ยงด้วยนะคะ เห็นไหม เป็นรอยเกลี้ยงหมดเลย ชาร์จแบตแล้วก็ให้เขาวิ่งไปได้เลยค่ะ แค่ปล่อยเขาสตาร์ทเครื่องเข้าไปของเขาเอง เขาเลาะไปได้หมดเลยค่ะ ให้ดูการทำงานของเขานะคะ คงแพงอยู่เหมือนกันค่ะตัวนี้มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เครื่องตัดหญ้า automatic เห็นไหมเขาเลาะเขาวิ่งบนได้เลยค่ะวิ่งบนได้รอบหมดเลย พอจะดูนะคะเขาชนแล้วเขาจะถอยเองเห็นไหมคะเขาไม่ถึงขั้นชนเขาจะรู้อะ เก่งมากเลย ไปโน่นแล้วค่ะเลาะไปเรื่อยเลย นี่บนเกาะนะคะบนเกาะก็มีทุกอย่างพร้อมเหมือนกันก็คือเขาจะข้ามฝั่งไป จะไปเมืองก็จะไปเมืองเบวิกหรือว่าจะเข้าไปถึงพัสกุลนู่นแหละค่ะ Sandøya เอ้ยที่นี่ค่ะชื่อ Sandøya ทำการทำงานเยี่ยมค่ะ เลาะไปได้หมดเลยบ้านเขาหลังใหญ่ขนาดนี้ค่ะ เขาไม่ต้องใช้คนตัด ไม่ต้องใช้เครื่องตัดนี่ค่ะดูบ้านหลังใหญ่มาก เพราะฉะนั้นใช้เครื่องตัดก็ใช้รถตัดนี่ก็โอเคแล้ว เขาตัดได้ทั่วหมดเลยค่ะ ค่ะ
Hver sin vei.
ก่อนที่จะถ่ายรูปเราก็ลงไป mark เรือนะคะ ลงไป mark เรือตามจุดจุดสีนี่ที่ทำอยู่นี่ จุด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 ที่ mark ไว้นี่ ก่อนที่จะบินโดรนขึ้นไปถ่ายรูป ก็คืออยู่ตรงนี้ ทำต้อง mark เรือก่อน เรือลำนี้ ก็น่าจะแพงอยู่เหมือนกันเพราะมันเป็นลำใหญ่
En gang, ja.
เพราะเรือโบราณนะคะลำนี้แต่เป็นไม้ที่รักษาสภาพไว้ดีมาก
På brygga da, så var det topp. Der var det 20 meter.
เดินจะทำการบินขึ้นไปถ่ายรูปค่ะ สตาร์ทแล้วค่ะ นี่แผนกเจ้าของแล้วก็พวกเชียร์ค่ะ พวกมาดูการถ่ายทำการถ่ายทำอันทำผ้าใบเรือทำยังไง มาดู ขึ้นแล้วค่ะ โดรนขึ้นไปแล้วค่ะ เราจะอยู่ไกลๆหน่อยเพราะว่าเสียงมันดัง ตอนนี้เริ่มมืดแล้วค่ะดูค่ะ นี่ค่ะ ก็ชอบใจค่ะลูกค้าก็ชอบค่ะลูกค้าก็ถ่ายวิดีโอใหญ่ค่ะ ก็จะต้องใช้ โดรนบินขึ้นไปถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูป เห็นไหมคะเห็นโดรนไหมคะ ถ่ายรอบเรือค่ะ นี่ค่ะโดรนก็จะถ่ายไปรอบๆเรือก็จะวิ่งไปรอบๆเรือโดรนก็จะบินไปรอบๆเรือนะคะ โดรนก็จะบินไปรอบๆเรือ ก็หลังจากถ่ายเสร็จแล้วเราก็จะเป็นขั้นตอนเอาไปทำในคอมพิวเตอร์ไปออกแบบในคอมพิวเตอร์แล้วก็ออกมา เห็นโดรนบินนะคะบนโดรนบินรอบไป นี่แหละค่ะก็ถึงบอกว่า ใครที่อยู่นอร์เวย์สนใจนะคะสนใจที่จะ เรียนรู้หรือว่าทำก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ค่ะยินดีสอนให้ฟรีแล้วก็เพราะเราขายเราจะสอนให้จนกว่า คุณจะเป็นค่ะ เราจะสอนให้หมด นี่ค่ะบินรอบมานี่เลย ถ่ายรอบเรือค่ะบินรอบเรือไป วิวสวยค่ะ Sandøya เกาะ Sandøya ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Ladda pa tour ค่ะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะถ้าอยากเรียนรู้การทำผ้าใบเรือ แล้วก็ จะทำแบบไหนยังไง นะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้ค่ะยินดีสอนให้ฟรีค่ะจนกว่าคุณจะเป็นค่ะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ Ladda pa tour ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ